สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเมืองลุงครับ อยู่ที่ต้นตาลรีสอร์ทอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชครับ ก็เป็นรีสอร์ทที่อยู่ติด ทะเลครับ เดี๋ยวเดินไปเลยริมเลกัน ห้องพักที่ผมพักก็จะเป็นห้องเดียวแบบนี้ครับ ก็พักได้สองคนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น จุด รับประทานอาหารนะครับ ทีนี้ผมเคยมาพักแล้วเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อน วันนี้กลับมาพักอีกสักครั้ง นี่ครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยครับเพราะช่วงโควิด นะครับเดินมานิดเดียวก็จะพบกับริมเลแล้ว เมื่อก่อนผมมาตรงนี้ไม่มีที่นั่ง น่าจะเป็น บาร์หรือว่าอะไรสักอย่าง ก็กำลังทำ เราเดินมาถึงริมเลครับอากาศดีมาก ลมแรง นี่ครับ โอ้สวยมาก มีสระว่ายน้ำด้วยครับ โอ้เป็นชายหาดสีขาวยาวเลยครับเป็นชายหาดโค้ง ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะมีท่าท่าเทียบเรือนะแต่ว่า เหมือนเขากำลังจะก่อสร้างอยู่ครับ รู้สึกว่าน้ำทะเลมันจะลง โอ้ นี่น้ำลงมาเลยครับตรงนู้นเป็นอะไร เป็นเรือ บรรยากาศริมเลที่ขนอมกับชายหาดหน้ารีสอร์ท ตาลคู่รีสอร์ทนะครับผมมาปักคืนนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ่าวเมืองลุงสวัสดีครับ